สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้ว Top Biker Fishing นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปรียบเทียบนะครับ ระหว่างเจ้ารอก Shimano SLX DC กับ Shimano Curado DC นะครับ ว่าเจ้ารอก 2 ตัวเนี้ยเป็นระบบ DC เหมือนกัน แต่ออปชันแตกต่างกันยังไง แล้วราคาแตกต่างกันยังไง โจทย์การใช้งานแตกต่างกันยังไงนะครับ ซึ่งโดยพื้นฐานนะครับเจ้ารอก 2 ตัวเนี้ยเป็นระบบ DC กันทั้งคู่นะครับ อันนี้ Curado นี่นะฮะมีโค้ดคำว่า DC นะครับ แล้วก็เจ้าตัว SLX นะครับ โค้ดก็เป็น DC เหมือนกันนะครับ ระบบ DC เหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้อที่แตกต่างกันนะครับ เจ้าตัว Curado DC เนี่ย นี่นะครับเขานะครับจะมีนี่ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า น่าจะเห็นอยู่แหละ นี่ฮะเขามี micro module นะครับ นี่ถามว่า micro module คืออะไร มันคือเฟืองนะครับ มันเป็นเฟืองที่มันละเอียดกว่าเจ้าตัว SLX DC นะครับ เป็นเฟืองที่ละเอียดกว่านี้มันจะเป็นรูปเฟืองแบบนี้นะ นี่มันจะเป็นเฟืองที่ละเอียดกว่า ซึ่งเวลาหมุนมันจะหมุนได้ดีกว่า หมุนได้ลื่นมือกว่านะครับ ส่วนเจ้าตัว SLX DC นะครับ ก็ไม่มีนะครับ ส่วนตรงเนี้ยมันคือโค้ดนะครับ มันคือโค้ดรหัสนะครับว่าวัสดุที่ทำมานะครับทำมาจากฮากาเนะ body นะครับผมนี่ฮากาเนะนะครับผม ซึ่งเจ้าตัว Curado DC นะครับก็เป็นฮากาเนะเหมือนกันแต่ว่าน่าจะไม่ได้เขียนมั้งนะครับ ก็ Shimano ก็ออกแบบมาให้มีความแข็งแรงครับผมแข็งแรงทนทานนะครับ เรามาพูดถึงโจทย์การใช้งานกันครับถ้าเป็นส่วนตัวผมนะ ถ้าเล่นงานปลาช่อนนะครับ ผมเอนไปฝั่งเจ้าตัว SLX DC มากกว่านะครับ เพราะว่ามันมีน้ำหนักที่เบาครับ มันมีน้ำหนักที่เบามากนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับเจ้าตัว Curado DC เนี่ย น้ำหนักเนี่ยมันจะห่างกันอยู่ประมาณสัก 5 กรัมมั้งถ้าผมจำไม่ผิด เพราะว่าเจ้าตัว SLX DC เนี่ยจะหนักอยู่ที่ 215 กรัม แต่ว่าถ้าเป็นเจ้าตัว Curado DC เนี่ยครับน้ำหนักเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 220 กรัมนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็ลูกปืนครับ ball bearing นะครับ อันนี้4บวก1นะครับ ส่วนนี้6บวก1นะครับ ก็ลูกปืนต่างกันอยู่ประมาณ 2 ลูกครับผม ซึ่งมันก็แตกต่างกันด้วยเรื่องราคานะครับผม ซึ่งเจ้าตัวเนี้ยถูกกว่านะครับ ก็เจ้าตัวนี้ก็จะมีราคานิดนึงนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องราคากันบ้างครับผม เรื่องราคาเนี่ยเจ้าตัว SLX DC นะครับ ก็ราคานะครับบวกลบน่าจะไม่เกิน 5,000 ไอเนี้ยน่าจะเป็นเจ้าตัวปี ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณปี 2019 หรือว่า 2020 นี่แหละมั้ง ถ้าตอนที่เขาเปิดตัวมานะ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยฮะราคาก็จะอยู่ประมาณบวกลบไม่เกิน 5,000 นะครับ ส่วนเจ้าตัว Curado DC นะครับ ตอนที่เขาเปิดตัวมาก็Curado DC เนี่ยน่าจะออกมาก่อนเจ้าตัว SLX นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยบวกลบกันเนี่ยอยู่ราวๆประมาณไม่เกิน 7,000 นะครับ ถามว่าราคาแพงไหมมันก็ ผมว่ามันก็สมเหตุสมผลนะของที่เขาใส่ให้มานะครับ เพราะว่ามันมีเฟือง micro module ให้เป็นระบบ DC การดีไซน์ที่สวยงามเลยนะครับผม ถ้าพูดถึงมือใหม่นะครับในการที่อยากจะได้รอก DC สักตัวหนึ่งเนี่ย ผมให้คะแนนไปฝั่ง SLX ดีกว่านะครับ คือจริงๆแล้วอะฮะ ผู้ออกแบบหรือว่าผู้พัฒนาเนี่ยเจ้าตัวรอก Shimano เนี่ยคือเขาออกแบบมาให้มันทนทานอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าที่ผมบอกว่าผมให้คะแนนไปฝั่งเจ้าตัว SLX DC มากกว่าถ้าเล่นงานปลาช่อนนะครับ เพราะว่ามันมีน้ำหนักที่มันเบานะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเราต้องตีเหยื่อทั้งวันนะครับ เราต้องเหวี่ยงเหยื่อทั้งวันนะครับ ก็เจ้าตัวนี้เวลาตีมันก็จะไม่ค่อยเมื่อยนะครับ แต่ว่า ถ้าเราเทียบกันว่าเราจะเล่นงานชะโดนะครับผม ถ้าเราจะเล่นงานชะโดเนี่ย ผมแนะนำให้เล่นเจ้าตัว Curado DC มากกว่านะครับ ถ้ากำลังเบรกเนี่ยไอตัวเนี้ยจะเหนือกว่าอยู่หน่อยนึงนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะที่ผมไปอ่านในกล่องมา ไอตัวเนี้ยจะดีกว่า นะครับ แล้วก็เรื่องเฟืองนะครับ เรื่องเฟืองอันเนี้ย จะดีกว่า นะครับ ก็นี่นะครับก็เป็นทางเลือกนะครับว่าใครจะเล่นงานปลาช่อนนะครับ ก็ผมแนะนำให้เป็นเจ้าตัว SLX DC แต่ถ้าใครจะเล่นงานชะโดนะครับ ก็เล่นตัว Curado DC แต่ SLX DC นะครับก็ผิดคิวได้เหมือนกันนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะเล่นชะโดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเรื่องความแข็งแรง เรื่องเบรกนะฮะผมให้เป็นฝั่ง Curado DC มากกว่าถ้าเล่นงานชะโดนะครับผมก็เจ้า 2 ตัวนี้ครับก็ นี่ครับเป็นระบบ DC กันทั้งคู่อย่างที่บอกวัสดุก็เหมือนกันนะครับ แต่แค่ว่าเจ้าตัว Curado DC เนี่ยจะมีเฟืองที่เนียนกว่านะครับ เป็นเฟืองที่ แข็งแรงกว่าหรือเปล่านี่ผมไม่มั่นใจนะ แต่ว่าเฟืองเขาละเอียดกว่า นะครับ การหมุนเหยื่อลื่นได้มากกว่านะครับเนี่ยฮะ การหมุนเหยื่อทำให้ลื่นได้มากกว่า นะครับ ก็จริงๆแล้วอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะว่าไอ้เจ้ารอก Curado DC ตัวเนี้ย อันเนี้ยมันไม่ใช่ของผมนะ แต่ว่าเป็นของเพื่อนรุ่นพี่นะครับ ซึ่งแกส่งมาล้างนะครับเพราะว่าแกบอกว่าแกตั้งแต่ซื้อมาแกแทบไม่เคยได้ล้างเลย ก็จัดการล้างให้ครับเรียบร้อยนี่ฮะเงาวับหยอดจระบีทาน้ำมันเรียบร้อยนะครับ ส่วนเจ้าตัว SLX DC เนี่ยไอตัวนี้ของผมนะอันนี้เราดูแลอยู่ของเราอยู่ตลอดอยู่แล้ว นะครับ สุดท้ายครับผมมันอยู่ที่การเลือกใช้แล้วก็อยู่ที่งบประมาณของแต่ละคนนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าใครเล่นงานปลาช่อนก็ให้ไปตัว SLX DC ดีกว่า แต่ว่าถ้าอยากจะเล่นแบบเน้นชะโดจ๋าๆเลยเน้นแบบว่าสัตว์ใหญ่นะครับผม <laughs> ก็ให้เป็นตัว Curado DC นะครับ แต่ไม่ใช่ว่า Curado DC นะครับมันจะตีเหยื่อเบาไม่ได้นะครับ ก็มันก็ตีได้แหละครับ แต่ว่ามันมีน้ำหนักที่มันเยอะขึ้นมานิดนึง มันจะทำให้เราเมื่อยแขนได้มากกว่าเจ้าตัว SLX DC ไอตัวชิปด้านในเนี่ยครับเหมือนกันหมด นะครับ แค่ว่ามันแตกต่างเรื่องเฟืองนะครับ วัสดุเดียวกันหมดนะครับ ราคาครับ อันนี้บวกลบไม่เกิน 5,000 อันนี้บวกลบไม่เกิน 7,000 อยู่ที่โจทย์การเลือกใช้ของแต่ละคนเลยครับ แล้วก็อยู่ที่งบประมาณของแต่ละคนด้วยว่าไหวประมาณไหนนะครับ ประมาณนี้ระหว่าง SLX DC กับ Curado DC นะครับ หากคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมแล้วถ้าหากว่าชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม